ก็ก็อาจจะทำแก๊งเองอะไรอย่างเงี้ย เราด้วยความที่เป็น เอ็ม จี ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อยากมาลองเปิดประสบการณ์
ใช่ใช่ใช่เผื่อลุงจะไปปรับไปปรับใช้ในแก๊งของลุงเผื่อลุงมีแก๊งในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะแบบมันจะได้มีแก๊งขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวริปเปอร์จะได้โดนเดี๋ยวจะได้โดนลุงกดอะไรอย่างเงี้ย
อืม หน้าตาไม่น่ากดใครได้
แต่ลุงนี่มีใจมาขนาดนี้นะคุณเอ็มจีว่าอันนี้เขาต้องผ่านบททดสอบหรือเปล่าเนี่ย
ต้องบินผ่าน เอ่อ ผมว่า ผ่านหลายอย่าง เรื่องหน้าตาด้วยแล้วก็อย่างในการแต่งตัวอย่างเงี้ยมันดูจน
หน้าตาเกี่ยวเหรอ
จนจนเกินไป ยอมรับได้
<laughs> หน้าตา
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่
ลุงเหรอ
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่
ลุงมีอยู่ ห้าหมื่นเอง
ห้าหมื่น อันนั้นห้าหมื่นนั้นเอาผมเอาไว้เช็ดขี้เลยนะ ไว้ล้างตูดเลยนะน่ะ
ใช่เหรอห้าหมื่นนะ
แบงค์พันแบงค์ แบงค์พันทีละใบเอาไว้เช็ดตูดไง
เอ้าถอย ถอยบอกไปดิถอย ปกติเราซื้อแลมโบไว้ทำไมนะถอย
อ๋อ
เอาไว้สร้างปะการัง
อืมเอาไว้สร้างไปถวายวัดบ้างทำเป็นที่เลี้ยงไก่บ้างเอา
อืม
อ๋อ
ไปทำเป็นที่ปะการังออกบ้างให้ปลามันอยู่ เออ
คิดเองคิดเองอ๋อลุงเข้าใจแล้ว
ห้าหมื่นเหรอ มีแค่เนี้ย
หยอกเล่น มีหลักล้านอยู่
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
หลักล้านอยู่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
หลักล้าน
ใช่
อยู่
เช็ดตูดสองทีก็หมดละ
คือกูต้องมีเท่าไหร่วะกูเป็นประชาชนเนี่ยกูถามหน่อย
ล้อเล่นล้อเล่นได้ปะล่ะ
ได้
เห็นลุงเครียดไงช่วงเนี้ย
นี่ไงแล้วเมื่อวานลุงโดนโดนปล้นไงไอ้ลุงไปปล้นเขาแล้วแบบมันเป็นจังหวะที่แบบเมืองมีปัญหาพอดีไงเหมือนโดนนารูโตะเคยเห็นไหม
ไม่เคย ไม่ได้ดู
นั่นแหละแบบ ลุงไปบอกมันคุกเข่าเอามีดไปขู่มัน
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่รู้จัก
เอาก็อธิบายนี่ไง
อ๋อโอเคลุง
เออลุงไปบอกว่าคุกเข่าลุงจะปล้นมันอะไรเงี้ยอยู่ลุงก็สลบต่อหน้ามันเลย
ก็คืออ่อนแอง่ายๆเลยคืออ่อนแอใช่ไหม
จ้ะ
อ่าก็ยอมรับตรงๆก็ได้
ไม่ไม่ลุงเขาจะบอกว่าเขาจะเอาปัญหามาให้แก๊งเราหรือเปล่า
เอางี้ เอ้ยเหรอลุงแก๊งไหนเนี่ยคือแก๊งไหนอะแก๊งไหนดีกว่า
เอาลุงไปลุงไปปล้นมาแล้วลุงก็มาเข้า
เอางี้ลุงถ้าเกิดอะผมอะผมรับลุงเข้าอะลุงจะทำอะไรให้แก๊งเดลิเปอร์ได้บ้าง
อยากได้สาวทำไงครับ
ทำอะไรให้แก๊งเดอะริปเปอร์ได้บ้างี
ม มีปัญญาทำอะไรให้แก๊งเดลิเปอร์ได้บ้าง
ต้องถามงี้ก่อนว่าต้องให้ลุงทำอะไรมันมันแบบมันขาดเหลืออะไรอ่ะเพราะที่แบบที่ผ่านมามันก็สมบูรณ์มาตลอดอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะลุง
อะไรนะ
ลุงเรียกว่าอะไรนะ
ที่ผ่านมามันก็สมบูรณ์อยู่แล้วไม่ใช่หรอ มันก็โอเคอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อ ไม่ถ้าเกิดว่ามันมีลุงเข้ามาเนี่ยมันจะเหวยนิดนึงอะ ลุงทำอะไรได้บ้างล่ะที่ผมถาม
ถึงจะเหวอะ ลุงทำได้ทุกอย่างอะที่ต้องการนะ
ลุงหล่างทุกอย่างเลยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนดูเรื่องก่อน <laughs> ว่าแปลกแล้วคำถามเนี้ย
ใช่เหรอเอางี้ อะอย่างแรกเลยเดี๋ยวลุงถ้าเกิดลุงทำได้ไหม ผมให้
อะไร
ภารกิจง่ายๆเอาลิ้นแตะแขนศอกให้ผมดูหน่อย ทำได้ไหม ลิ้นมาดิ
เอาลิ้นแตะแขนศอก
ยังนิ่งอยู่อีกยังนิ่งอยู่อีก
ทำอยู่นี่ไงมันทำไม่ได้ไง
โอเคทอยว่าไงท่านทอยว่าไงก็ตามนั้นนะ <coughs> ผมไม่ได้ติดอะไรลุงว่าลุงก็แก่แล้วผมก็เคยชวนลุงแล้วล่ะตอนนั้นแต่ก็พยายามเล่นตัว
ไม่ก็เท่าที่ผมดูทุกวันนี้ก็ดีก็วันที่เขาวันที่คุณเอ็มจีโดนไอ้ตำรวจนั่นน่ะมันเอาไป อุ้มลุงก็เป็นคนมาช่วยเหมือนกันก็เราก็ช่วยกันสำหรับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าลุงจะเข้าอ่ะเพราะว่าลุงก็เคย ช่วยเพื่อนผมไง
เอาเงียบ
ลุงคิดว่าลุงจะ
จริงๆพูดจริงจังแล้วเงียบ
ยืนหยัดลุงจะเข้ม
ฮ่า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 
อ้าว
เอาละครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นหรือเข้ามาเจอผมในเมือง ตอนนี้ทาง Last City ทำการเปิดสอบให้คนที่อยากเข้ามาเล่นกับผมโดยการเข้าไปที่ Discord เมือง Last City จะมีห้องรอสอบให้เข้าไปรอกันได้เลย เปิดสอบรอบพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะ แค่บอกว่าอยากจะมาเล่นกับผม หรือดูคลิปผมมาแล้วอยากเล่น แค่นี้ทุกคนก็จะได้เข้าเมืองง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องสอบตึงๆแล้ว ลิงก์ Discord เมืองอยู่ใต้คลิปนี้เลย เข้าเมืองแล้วอย่าลืมมาทักทายกันด้วยล่ะ ไปชมคลิปกันต่อเลย
เอาเฮ้ย
ไปครับนะ
พี่พี่กะปิสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณปี
อ่าพี่กะปิ
เอาสวัสดีครับคุณลุง
อ่าพอดีแบบลุงลุงเขาอยากเข้าเดลิเปอร์ครับพี่กะปิ ลุงบอกว่า ผมเคยแนะนำครับผมเคยแนะนำเอเคแล้วเขาบอกว่า
<laughs>
แก๊งอะไรไม่รู้แก๊งไม่มี name อะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกเอ้ยลุงอย่าพูดอย่างนั้นนะ ไม่ดี
อะไรนะครับตะกี้ตะกี้ว่าอะไรนะครับ
ไม่ ยังไม่ได้พูดเลยมันโอ้โหแม่ง
ลุงผมลุงชายกล้าพูดกล้ารับผิดหน่อย
คือคือ คือ คือแก๊งผมดูแบบดูตลกในสายตาคุณลุงขนาดนั้นเลยครับ
คุณลุงบอกว่าอย่างเงี้ยพี่พี่
ไม่ลุงจะบอกว่าลุงยังไม่ได้พูดเลยลุงบอกแค่นี้
โอ้ยลุงเอ้ยลุง
กะปิจะเชื่อใครอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ผมผมว่าผมเชื่อใครดีนะ ตอนนี้ผมเริ่มไม่เชื่อใจ เอ็ม จี แล้วอะครับ
โอ้พี่พี่กะปิ
เพราะว่าครั้งที่
ไง
ผม
แล้วมันมันปล่อยไอ้สองโจรโลนซ่าไปง่ายเกิน
ผมเป็นคนช่วยชีวิตพี่ได้พี่มาพูดอย่างนี้ผมผมก็นั่นแหละครับผมก็เริ่มงอมละตอนเนี้ย
งอมไปเลย
ไอ้เหี้ย
พี่
ดูขำสะใจด้วย
พี่เลือกเชื่อใครอ่ะน้องน้องพี่กันเนี่ยแต่ลุงมาจากไหนไม่รู้
เอออ้าวแล้วแล้วลุงจะไปเข้าเดอะริปเปอร์เหรอครับ ไอ้แก๊งนี้เขาใกล้แตกแล้วนะครับลุงคิดดี
ใช่เหรอ
เอ่อตอนนี้คนเหลือยี่สิบเก้าแล้วลุงเก็บเต็ม
ๆโอ้ย อาจจะไปเล่นด้วยวะนะขนาดนั้น
ไม่ไม่
ยี่สิบแปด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 แล้ว
ไม่เริ่มแรกก่อนลุงก็คุยกับกะปินี่แหละว่าเริ่มแรกจะไปเข้า เอ เค ใช่ปะแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ดิมีคนที่ชื่อแจ็คนี่ใช่ไหมตอนที่อยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
เฮ้ย ผม อ๋อคุณอ้าวคุณแจ็คเขาเขาบินมาเมืองเหรอครับมาที่เมืองเหรอครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มาวันที่ แบบเขามีดราม่ากันอยู่หน้าคุกตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวลุงเจอพี่แจ็คเหรอลุง
โอ้โห
ใช่เขาบอกว่าบินมาจากเมืองอะไรนะ
อาจจะมอยป่ะลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจจะหาจะมอยหาจะมอยแหละใช่ใช่ใช่น่าน่าจะเมืองนั้นแหละเขาว่าแบบสนใจเข้า
เห็นแกไปบ่อย
เอ เค หรือเปล่าแต่ว่าคือด้วยความที่ลุงไม่รู้จักใครยังไงใน เอ เค อะ
อืมเดี๋ยว
ใช่ใช่ลุงลุงไม่รู้จักใครเลย
คือไงครับคือคุณแจ็คเขา เสนอให้ลุงมาอยู่ เอ เค เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่เขาเขาชวนลุงอยู่กับไอฮีโร่สองคนนะแต่ว่าลุงบอกว่าเดี๋ยวลองแบบมาคุยกับริปเปอร์ก่อนถ้าแบบแก๊งมันดีลุงก็อาจจะทำแก๊งเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วว่าแต่เอ เอ็ม จี กับ Toys ว่าไงอ่ะ
แต่ผมก็โอเคเพราะว่าเขาก็เคย ช่วย พวกผมในภารกิจที่มันยากๆก็ถือว่า
หมดแล้วครับ ห้าสิบห้า
ไว้ใจได้
เอางี้แล้วกันลุงลุงเลือกเส้นทางของลุงเลยครับถ้าลุงอยากจะอยู่ เอ เค ก็อยู่ที่ลุงถ้าลุงอยากลุงอยากจะไปเดอะริปเปอร์ ก็แล้วแต่ลุงเลยครับผม ไม่ว่าอะไรครับผม
นะครับขอบคุณที่เข้าใจครับผม
ครับผม
ก็คือพี่กะปิครับลุงบอกว่าถ้าเกิดว่าแก๊งมัน work อะเดี๋ยวลุงบอกว่าลุงจะขึ้นแก๊งเอง
ใช่เดี๋ยวแบบมามาดูแก๊งมันเขาบอก
โห
เอ็ม จี บอกว่ามันขายของเยอะเกินไงบอกว่าแก๊งที่นี่แบบเขาเล่นกันสุดเกินอะไรอย่างเงี้ยลุงก็เลยแบบด้วยการที่แบบอยากหาประสบการณ์อยากลองเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงสุดจริงก็ลุงก็เห็นตีตีแล้วแก๊งไม่แตกปะล่ะ
อืม รู้เรื่องรู้เรื่อง
อีผมผมผมขอรับไว้นะครับว่าเขาเลือกฝั่ง The Ripper ครับไม่ได้เลือก เอ เค ผมเสียใจด้วยครับพี่
เฮ้ย ให้ลุงเขาเลือกก่อนไหมถ้าอย่างนั้นเองจะชิงแบ่งกันน่ะพี่ก็ไม่ยอมนะเว้ยเอาจริงๆแล้วอะ
พี่ลุงเขาเลือกผมอยู่แล้ว
โอ้ยลุงเขาอาจจะเลือกพี่อยู่แล้วน้อง
พี่ก็อย่าน้อยใจ
เองเองอย่าสำคัญตัวดิเข้าใจปะ
เอา
เอา
อาจ
อย่างนี้
แย่เอาเอาอย่า
จะเลือก เขาอาจจะเลือกพี่ก็ได้
ลุงพูดมาเลยดีกว่า
ลุงพูดมาเลยดีกว่าจะอยู่อยู่กับใคร
ลุงเลือก
เหี้ยโคตรกดดันนะกูบอกเลย
แหม
เดินรีบเค
เว้นฉุดเลยเว้นจัดเลย
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวดีเคคืออะไรอ่ะคือแก๊งอะไรลุงแก๊ง
ในลืมเคอะไรวะ
แก๊ง
มึงอะไรลุงอะไรมึงเนี่ย บ้าปะเนี่ยลุง
ไม่ยอมมาลุงถ้าลุงไม่อยู่แก๊งผม ผมผมจะดกน้ำตาย ผมจะให้น้ำบุบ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 ผมอีกรอบอ่ะ
ลุงเป็นห่วงไหม
แหม
ก็ก็ดีนะแต่แจ็คจะได้กลับมาเต็มตัวเต็มร้อยไง
เอา
พี่พี่กะปิครับนี่ ลุง
ไม่ใช่หมายถึงถ้ากะปิไปโดดน้ำตายแบบว่า
เอ็มจีน้อง
ตื่นมาอาจจะเป็นแจ็คก็ได้เลยไง
ครับพี่กะปินะครับ
ปล่อยให้ลุงมาอยู่กับพี่เถอะ
ก็ลุงเลือกผมไม่เลือกเอง
ให้เขาได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้เถอะน้อง
อยู่นี่ไม่มีอนาคตหรอ ไอ้เหี้ย
ถือว่าพี่ขอ
ก็คือพี่จะแบบบังคับนะครับผมว่าบังคับมันไม่น่าไม่น่าดีครับ
อย่าอย่าเลย ก็ให้เขาสมัครใจดีถ้าเกิดเขาอยากจะอยู่แก๊งพี่ก็
ก็ แล้วก็พี่เขาบอกมาครับ เดอะ เอ เค คำว่า The มันมาจากคำว่า The Ripper อยู่แล้ว
เคก็มาจากคำว่าเอเค
ไงเขาก็คิดถึง Ripper ก่อน
แสดงว่าเขาอะ
เขาเอาไว้ข้างหลังครับคือรองอ่ะเป็นรองอยู่อะตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งไป
ผมดูพูดก่อน
ตีโพยพายอย่าคิดไปเองดิ เนี่ยคือไม่ลองถามลุงก่อนละเพราะว่าอยากเข้าแก๊งอะไรอะ
ลุงมาลุงพูดไม่ได้ลุงลุงพูดมาเราฟังอยู่ ไอ้ชัดเจน
เอาลุงพูดไปแล้วไง
เนี่ยคือแบบคือแบบเราเราอะไรเนี่ยคือ เอ็ม จี คิดคิดคิดแบบอ่าวไทยอ่ะเข้าใจปะ
ทำไมอ่ะลุงทำไมนะ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกตัดไปเลย
เอาอะไรวะ
พอดีผมอยู่ผมไม่รู้จักครับไอ้อ่าวไทยอะไรเนี่ยผมอยู่ยุโรปกับพี่แจ็คไงผมโตกับพี่แจ็คตั้งแต่เด็กกันไป รู้จักในอ่าวเม็กซิโกครับ
วัยรุ่นอเมริกา
คือ ลุงครับถ้าเป็นไปได้ครับอันนี้แบบซีเรียสจริงจังนะครับเอาเอาจริงๆเอาจริงจังเลยครับไม่ไม่ติดตลกนะครับลุงคืออยู่อยู่แก๊งของผมเลยครับลุง คนด้วยครับเดอะริปเปอร์มันก็มียี่สิบเก้าคนแล้วแบบลุงน่าจะแบบน้ำล้นอะไรนะน้ำล้นแก้วอะครับ
สองครับสองโอ้ยไม่มีครับผมตัดทิ้งอยู่แล้วน้ำตัวนี้ใกล้เต็มครับใกล้เต็มถ้าเกิดลุงมานะครับ
โอ้ยน้ำล้นแก้วเอาไปทำไมครับ
ถ้าเกิดลุงมาก็ผมไม่ได้ช่วยอะไรผมได้เยอะมาก
ลุง ลุง ลุงมาอยู่กับผมเลยครับอย่าไปอยู่กับแก๊งเดอะริปเปอร์เลยครับ
แลนก็มีครับแก๊งผมไม่ได้เล่ร่อนแน่นอนครับลุง มามีที่เบิกรถ
เอางี้ลุงเดี๋ยวลุงมาเดี๋ยวผมให้ปืนบวกห้ามีดบวกห้าสนับบวกห้า
<laughs>
เงินอีกห้าร้อย เอ็ม ลุงไปคิดเอา
โอเคเลยลุงไป
ไอ้เหี้ยลุงก็ไม่คิดเลย
เค นะ
ไม่รอคิดสักนิดเลยเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยยอมยอมลุงยอมลุง
ลุง
โอ้โห ช่วงนี้แบบก็แย่เหมือนกันครับลุงแต่เอาง่ายๆคือ ว่าผมแบบกันด้วยใจครับพี่น้องครับแค่นั้นแหละ คือเดอะริปเปอร์แบบอันนี้ไหมแบบว่า คัดได้ตึงๆไม่พอไม่ตึงเขี่ยออกไว้ลุง
นี่ครับนี่รู้ได้ไงครับเนี่ย
เชื่อผมดิ
ถ้าเกิดไปอย่างอ๋ออันนี้คือพี่กะปิจะใช้บรรทัดฐานนี้ใช่ไหมครับเนี่ยฟังหูต่อหูใช่ไหมครับเนี่ย
อ้าวก็เห็นได้ข่าวเยอะแล้วแก๊งนี้ได้ข่าวว่าเลือนด้วยนะครับลุง ลุงอย่าไปอยู่เลยแก๊งอย่างเงี้ย คือ คือลุงมาอยู่แก๊งผมดีกว่าครับไม่เลือนครับมีแต่มีแต่ผู้ใหญ่อายุยี่สิบบวกครับ
ใช่เหรอนะ
ใช่
ที่ที่ที่ต้นไม้น้อง
แก๊งนี้นี่แบบ สิบสี่สิบสามสิบสองล่าสุดเนี่ยเจ็ดขวบจะมาขอเข้าอะครับ บอกพี่ครับผมไม่มีคอมแล้วก็งงเอออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
มันเข้ามาได้ยังไงวะ
เออ ผมขอผมเล่นร้านเกมแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อคอมอะไรผมก็งงเอ๊ะอะไรวะงง
พูดเหมือนเข้าตัวเองแหม ลุงก็ดูครับดูครับดูว่าแก๊งไหนมันดูดีกว่ากันลุงก็ตัดสินเอาแล้วครับ ไม่อยากอะไรเยอะ คนดูอย่างน้องผมเนี่ยครับนี่เป็นไง เป็นเหมือนกับ ผู้นำครับมีประสิทธิภาพอ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้
เห็นไหมครับไม่พูดไม่จาอะไรเลยเห็นไหม
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยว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 ผมคัดแบบตึงๆไปให้เลยคนหนึ่งผู้ใหญ่แป๊บนึงนะ
ดูดูครับดูดูลุงรอดูนะอ่ะพูดดิน้องพูดดิ
อ่ะ
ผมพูดดิ
ตึงๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ไม่ครับลุง
เป็นไงเป็นไง เสียงเป็นไง
เดี๋ยว
คือลุงอ่ะคุยรู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวลุงดูฝั่งนั้นนะ
มาตึ๊ดผมว่าเสียง
ดูนะนี่นี่นะเราลุงดูนะ ไม่อยู่กับพวกไม่มีแรงก็ได้ครับลุงมันไร้ไร้บ้านนะครับลุงเหมือนเล่ร่อนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆผมเขาติดภารกิจอะครับพอดีเขาฟงฟางมาอยู่ไง
ติดภารกิจหรือยังไม่ตื่นครับเนี่ย
เฮ้ยตื่นแล้ว
เรียนหรือเปล่าครับเรียนไง
ติดเรียนหรือเปล่า
ติดเรียนอะไรล่ะโอ้โทษทีเนาะเขาเรียนจบกันหมดแล้วเนาะทำงานทำงานแบบชิวๆ
อ๋อ อ๋อ
สามสิบอัพครับพอดีเอเคนี่แบบโอ้โห เนี่ยงอกขึ้นแล้วเนี่ยแต่ละคนน่ะ ใช่ไหมลุงลุงลุงใจไหมถ้าแบบอยากได้สังคมดีๆผู้ใหญ่โตๆเชื่อฟังไม่ดื้อนี่ครับเอเค
อย่างนี้ลุงก็จะเป็นงอกอีกคนนึงอะดิ
ไม่ได้ขายด้วย อ้าวก็นี่ไง คือที่ที่รับลุงเพราะว่าลุงลุงแก่แล้ว ซึ่งการเข้ามาอยู่กับคนแก่ๆด้วยกันก็น่าจะเป็น feel ที่ดี ถ้าลุงเข้าไปแบบอยู่กับเดอะริปเปอร์เนี่ยมีแต่เด็กสิบขวบเจ็ดขวบเนี้ย คือแบบไม่อย่างเงี้ยขอของหน่อยครับพี่ มันไม่คือครับลุง
ขอของหน่อยครับพี่
ใช่เหรอจริงๆ
เหมือนพี่กะปิเล่านี่เหมือนความจริงเลยนะครับเหมือนเขาเห็นมา แต่ผมไม่มีนะครับอย่างนี้แบบไม่มีนะแบบนี้เหมือนเขาเคยเคยมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดี๋ยวลุงฟังพี่กะปิแล้วนะผมไม่พูดดีกว่าเป็นภาพบรรยายเอา
เอางี้แม่ลุงเดี๋ยวเรียกแต่ละแก๊งให้มารวมกันไหมลุงเดี๋ยวผมก็เรียกแก๊งผมส่วนไอ้เดอะริปเปอร์นี่ก็เรียกเดอะริปเปอร์แล้วให้ลุงแบบลองมาดูไหมครับดูเชิงไหมครับ ลุงแบบอยากจิ้มคุยกับคนไหนลุงจิ้มเลย
แต่ผมเห็นแก๊งพี่ยังโดนไล่ฆ่าอยู่เลยนะพี่กับพี่
ขนาดบอกอยู่นิ่งๆมันยังยังยืนกันไม่ตรงอ่ะคิดดูอ่ะวิ่งลุกดิกทำอะไรกันอยู่ไม่รู้อ่ะไม่ได้หมายถึง เอ เค นะครับผมพูดลอย
ไอ้ลุงไอ้อันนี้แล้วแต่ลุงแล้วเอ็มจีมึงจะพูดอย่างเพื่ออะไรวะน้อง
ๆพูดลอยๆพี่พี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เอ เค มีแต่ผู้ใหญ่
เฮ้ย
พูดถึงแก๊งอื่นพี่ซีเรียสอะไร
ไอ้หรอ
เห็นไหมพี่เอาอีกอ่ะโอ้พี่มันรู้กันอยู่
เอาอย่างนี้แล้วกันครับแล้วแต่ลุงเลยก็ได้ครับลุงลุงต้องการอะไรลุงก็บอกครับถ้าผมทำให้ได้เสมอ
เอางี้เอางี้เอางี้แจ็คแจ็คแจ็คลงรถมาดิน้องลงรถดิลอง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 อ่าบดีลุงลุงยูโรดิ
ครับ
สวัสดีครับลุงยูโร
เป็นไง
นั่นไม่มีเจียวดับ
เฮ้ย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 เอเคส่งส่งมาสักคนดิ
ต่อไปอ่ะต่อไป
ไปอีก
ต่อไปอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนใหม่คนใหม่คนใหม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮอบบิทฮอบบิทอ่ะ
เองพูดดิเองเองเองทักทายลุงนี้
ฮอบบิทลองลองทักทายลุงยูโรดิ
สวัสดีครับ
เออสักคนมาเลยมาเลยมาเลย
อ่า
เป็นไง
คนเดียว
เฮ้ยตอนนี้ทำ
เพราะพี่แจ็คบอกผมว่า
แต้มนะ
ต้องต้องรับคนแบบว่ามีที่มันแบบมีภาวะมีวุฒิผู้นำครับ
ใช่
นิติภาวะแล้วอะไรเงี้ย
เด็กเจียวจ้าวอะไรนั้นโดนใส่ร้ายครับตอนนั้นอ่ะ
โอ้ย
ยันหกโมงเช้า
ไอ้ลุง
ยังมี
ฝั่งผมมีแต่สาว คือครึ่งแกงก็มีแต่ผู้หญิงแล้วลุงถ้าลุงแบบ อยากได้แบบสังคมดีๆภาษาพูดคุยเฮฮาปาร์ตี้แนะนำครับ เอ เค ครับลุงเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยว test ให้ดูครับเฮ้ยฮัลโหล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 
มีสอง
เร็ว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 
เรียกเรียกไปครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิมาดิ
ครับครับครับพี่ครับพี่ครับ
เป็นไงเฮ้ยวันนี้วันนี้นม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนี้เป็นไงทาทาวดีด้วยขอล้อหลอกอันนี้น้องขอล้อหลอกอันนี้
ผมผมเหรอครับหรือใคร
เออเออ
เป็นแนะนำกับพี่เดลิเปอร์เหรอครับพี่
เออแนะนำหน่อย
สวัสดีครับพี่ผมผมชื่อเบสนะครับพี่ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เป็นไงโอ้โหดีกรีระดับพระเอกเกาหลี
อันนี้คัดมาเนี่ยคัดมาหรือเปล่าหายากไหมครับ
เอ้ยเอ้ยออกเนี้ยอ่ะถ้าไม่เชื่อเอ้ยคนนี้ใครเนี่ยติ๊บหน่อปะเนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้เรียกมาเลยครับเนี่ยมาเองแน่นี่
เอ้ยเอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ present ดิ present ดิเอ้ยเดี๋ยวแนะนำตัวเดอะริปเปอร์ดิ
เดี๋ยวพี่ผมผมชื่อติ๊บหน่อบ่อทรายครับ
อันเนี้ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อันเนี้ยสามสิบบวก
ใช่เหรอ
เออโตโตทั้งนั้นเอ้ยเองชื่อเลยนะ
ติ๊บหน่อบ่อตายครับ
ยังไงติ๊บหน่อบ่อทรายรู้จักเปล่า โตๆทั้งนั้น
ลุงเสื้อส้ม
ดีเป็นไงนี่ก็มี
ลุงเสื้อส้มบีจำเขาได้
อีกคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งมา
อ่ะ เอ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย ตัวนี้
ได้ครับว่า
ยังไง อันนี้อันนี้ประมาณสี่สิบบวกได้คืออยู่มาตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นโกตอนตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบคอมยังไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ตั้งแต่รุ่นลุงคนดอยอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นเพื่อนกับคนดอยนะเนี่ยคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไง
นั่นลุงผมนั่นลุงผม เอ้ยนั่นเพื่อนผมครับ
โอเคครับลุงลุงก็ตัดสินใจแล้วครับ ไปเลือกจิ้มที่อื่นก็ได้นะครับเดลิเปอร์ไม่ต้องนัดวอลเป็นยี่สิบนาทีขนาดนี้ครับกว่าจะมาไม่มีครับไม่มี ไปเห็นปุ๊บเรียกได้ เลย
ก็ก็นี่แหละครับลุงคือแก๊งผมลุงลุงก็ดูเอาแล้วกันนะครับความเพียบพร้อมนี่เอาจริงๆผมผมผมเรียกมานี่ไม่ไม่เกินสิบวินะคือมาเลยแต่แต่ลองแบบเดลิเปอร์ลองเรียกหน่อยดิครับ
อีเคก่อนนะครับอีเคก่อนให้เกียรติครับให้เกียรติ
อันนี้ครับเรียกมาแล้วครับ เรียกปั๊บมา
ที่นี่ครับ
อันนี้หมดแล้วเหรอครับพี่
เอาจะให้จะให้มาหมดเลยเหรอครับโอ้ทุกคนก็ต้องมีการมีฟงมีฟาร์มเนาะ คือเองจะปั่นเพื่ออะไรเอ็มจีคือเองเองจะปั่นลุงลุงยูโรเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ปั่นผมก็หยอกเล่น
เอางี้ลุงลุงลุงอยู่แก๊งผมดีกว่าครับผมผมให้ลุงตัดสินใจแล้วกันผมไม่บังคับครับ
เคคุณทอยลุงคงไม่สนใจแก๊งเราหรอกมั้งเขาคง
โอเคงั้นไม่เป็นไร
ถ้าเกิดเขาอยากเข้า เอ เค จริงเขาคงไปหาแลนแดงนะแต่นี่เขามาแลนเดลิเปอร์นะไป
เออว่ะอ่าแล้วแล้วแต่ลุงแล้วกันลุงจะเลือกอะไรลุงก็เลือกแล้วกันงั้นผมก็เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะ
ใช่ใช่เนี่ยลุง
ลุงจำบีได้ไหม
เป็นไง
ไปดิคุณเบนจี นี่มันเป็นแผนเชื่อผมเดินไปแล้วเดี๋ยวมันเดินตาม
อ่าเดี๋ยวลุงยูโรครับเดี๋ยวพี่กะปิครับเดี๋ยวเดลิเปอร์ขอตัวนะครับก็
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
แล้วแล้วแต่ลุงเลยครับแล้วแต่ลุงเลยลุงจะเลือกอะไร
ไอ้พวกเย็นนี้กูไปไหนอ่ะ
ความรู้สึกตอนนี้คือลุงหล่อจัดห้าสิบห้า
จะรั่วเลย
นี่เดี๋ยวมันก็เดินมาเชื่อเชื่อผมดิเดี๋ยวมันเดินมาเชื่อผม เชื่อมันก็เดินมา
อยู่นี่ครับมาอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
นี่นี่
คนไปตะโกน
อ่ะว่าแต่หนูฮีโร่ไม่อยู่เหรอจ๊ะ
ไม่ใช่รับคนสองคนจะเนาะ
เออว่าจะรับคนทั้งสองคนสักหน่อย
เอาเนี่ย
พี่ครับขออนุญาตใช้แลนนะครับพี่
นี่แกไม่มีแลนนะครับ
สักคนสองคนสักหน่อยเนาะ
อีกทีไม่มีแลนอยู่หรอครับเนี่ยหรือไง
ขาดแค่สองสล็อตเอง
ไม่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 อยู่หรอครับแลนนะครับว่าจะรอซื้อบ้านเลยครับ คืออันนี้แลน
พี่ครับพี่ครับ
เรากิ่งเรา
ไม่ครับไม่
ไอ้เหี้ยลุงมันมาทำอะไรดีวะ ลุงลุงมันอยู่หลังแลนมันทำอะไรไม่รู้ ต้องหายล้นไอ้ซ่าไม่รู้ใครเบอร์ใครไม่รู้อ๋อไอ้นี่น่าจะเบอร์ซ่าหรือเปล่าซ่าไม่อยู่โทรหายล้นก็ได้ครับไม่รู้ว่าล้นจะอยู่หรือเปล่านี่ไงล้นเบอร์ล้น โถแม่งทั้งคู่อ่ะทั้งโลนทั้งซ่า เอาลุงลุงไม่ไปกับเขาหรอ
เฮ้ยไปทำไมอ่ะใจลุงอยู่ที่ลุงจะไปทำไม
ล่าสุดอุ้มไปสองเออครับ
เอ็ม จีช่วยแบบไปไปบอกเขาได้ไหมว่าแบบไปจากแลนเราได้ไหม
ไปจากแลนเราได้ไหม
ไปบอกเองมามาไปบอกเอง
ไม่ไม่เอ็มจีบอกเลยบอกเลย
เอาเป็นไรกลัวอะไรก็แค่บอกเฉยว่าเนี่ยก็ได้เลือกข้างแล้วนี่
ก็ลุงแบบว่าใจลุงอยู่ที่นี่
ใจอยู่นี่ก็บอกตรงๆไปแค่นั้นเองเห็นไหมผมบอกแล้วไอ้ลุงไงมันต้องวิ่งมาหาเรา
เออพี่กะปิครับลุงมีอะไรจะบอกครับมีอะไรจะคุยด้วยครับลุง
เออครับว่าไง
ลุงครับพูดเลยครับลุง
ลุงเนี่ยตอนนี้เรื่องของลุงผมไม่
เอ้ยลุงครับแหมอยากเข้าเอเคละสิ
ละสิก็แน่นอนแหละธรรมดา
เอาลุงพูดดิลุง
ลุงหนักใจไงหนักใจพูดหน่อยดิ
หนักใจอะไรก็พูดไปเลย
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
เนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่ารู้อยู่แล้ว
ไม่ต้องพูดรู้อยู่แล้วครับครับเอเคแบบธรรมดาครับธรรมดาโอ้ยก็นั่นแหละครับ
ลุงหน่อย
ไม่ได้มันเป็นเรื่องของลุงไม่เกี่ยว
โอ้ยลุงพูดไม่ออกเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องกว่าครับลุง
คือตันใจแหละ
ถึง เอ เค ไม่มีแลนแต่ทุกที่เป็นของ เอ เค นะคะ
เจ
หมาย
เวอร์จัด
อยากแบบพุ่งที่แลนหายปะ
เฮ้ยผมผมไม่ได้พูดนะพี่ผมไม่ได้พูดนะพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่กระบี่
พูดเลยครับ
พี่กระบี่ครับอยากแบบเอเคอยู่เกาะไหมครับอยากอยากเห็นไหม
ไม่ดีมาครับเนี่ย
วันนี้ครับวันนี้คนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ
พวกนี้แบบจู่ๆแบบป้ายอะไรแบบร้านคงร้านค้าจะเก็บรถหายหมดแบบปึ๊บเอ๊ะหายไปไหนอ่าอย่างเงี้ยครับ
ดูดิแลนอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรครับพี่กระบี่ไม่เป็นไรครับพี่
แกหยุด
เอาลุงครับลุงลุงอย่างนี้ครับลุงจะได้จะจบความลุงจะได้ไปหาทำอะไรต่อ
อย่าเพิ่งพูดครับ
เดี๋ยวล้นเดี๋ยวไอ้ล้นมา
แล้ว
ลุงขอพูดเลยแล้วกันนะ
เอาเอางี้ครับลุงเราเราไปสภากันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา
อ่านั่นแหละลุงไปพูดที่สภาดีกว่าครับ
เราไป
ไปกับบีก็ได้นะคะ
เด้งครับ
ช่วยลุงหน่อยดิทอย
อ๋อก็ลุงมีอะไรจะพูดลุงก็พูดไปไม่ใช่เรื่องของผม
ลุงคิดดีแล้วครับที่ลุงจะอยู่ฝั่ง
ว่าลุงพูดได้ไหมพูดเส้นอย่างนี้เหรอก็ดูดิ
เอาลุงพูดไปเลยลุง
ดีกว่าลุง
ลุงเสียงแข็งอ่ะเอาง่ายๆเลยถ้าลุงแบบยืนยันแล้วอ่ะ
มาอยู่กับบีไหมคะ
คุยโทรศัพท์เฉย
มามาอยู่กับกะปิไหมคะ
เย้
อันนี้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 แบบน่าอยู่กับบีดิ
โอ้โหเออจุ๊บพ่อไปที
ลุงอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หนุ่มๆจี๊ดอ่ะเจออย่างงี้ไปอ่ะมาดีครับตัวเธอ
อะไรนะ
คือลุงจะพูดเลยนะคือลุงก็อายุเยอะแล้วลุงก็อยากชัดเจนต่อความรู้สึกตัวเองแล้วก็ต่อทุกคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงผมว่าแล้ว
บีก็อายุเยอะค่ะ
ก็เข้าใจอยู่แล้วลุงธรรมดาลุง
พอรู้ครับพอรู้
อายุเยอะแล้วมันเกี่ยวกับลุงจริง
ธรรมดา
บีก็อายุเยอะนะคะ อยากมีคนข้างๆเหมือนกัน
อุ้ยสีสีหัวกับสีเสื้อมันของคู่กันนี่หว่าเนี่ย
ถูก พูดอะไรก็ถูกอีก
ขนาดนี้แล้วถ้าไม่มามีน้อยใจนะครับอย่างเงี้ย
อันนี้พรหมลิขิตหรือเปล่าคะที่เราได้มาเจอกันอีก
บันดาลชักพา
ลุงนี่ลีลาอะไรวะ
ทำให้เราได้เจอทัน
ลุงขอเลือก
ว่าแล้ว
ไม่ไงก็รู้อยู่บ้านลงลงไปสภาเลย
ไปไปสภาโอเคครับได้แล้วครับ
ไปไปสภาไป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 ลุงมา
ลุงยูโร
ลุงลุงลุงรับอุ้มครับเราอุ้มครับไปไปสภา
ลุงยูโรครับ จำผมได้ไหมครับลุงยูโร
ลุง
อันนี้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 ลูกลูกลุงมานะคือลูกลุงมาชวนลุงอันนี้เองเองเป็นลูกเขาใช่ไหมหนุ่ม
ใช่ครับใช่
เป็นไงเป็นไงโลกมันทุกอย่างมันถูกกำหนดแล้วไง
มาปะสภากัน
ลุงลุงจำจำผมได้ไหมที่ผมไปช่วยตลอด
เป็นไง
ไอ้เหี้ย
คุณละหนึ่ง
วันนี้กู
เดี๋ยวเรากลับมาเล่นดีกว่า
ลุงจะทิ้งคนที่มีบุญคุณกับลุงขนาดนี้
ไม่ไม่จบสักที
อ๋อเหรอ
คือแบบ
ไม่ไม่ไม่ลุงโอ้โห
เวลาไป
ไม่ไม่ลุงครับลุงคิดดีแล้วเดี๋ยวลุงจะไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
มา
เฮ้ยเชื่อกูด้วยเย้
ก็พูดไปดิ
ลุงไปเลยนะลุง
ก็พูดไปดิ
ลุงจะทิ้ง
เดินเดินตามเข้ามาแล้วน่ะเดินตาม
เรียกแล้วบอกเลย
ไม่ออกบอกว่าบอกว่าเขาบอกที่คุณบอกผมที่
ตาไปได้ไงอ่ะ
ก็ลุงไม่กล้า
ตาตาเขาแต่ช่วยลุงไปแล้วลุง
ลุงกลัวอะไรวะเนี่ย
ลุงขอเรื่องเดอะริปเปอร์
ลุงคิดดีแล้วเหรอครับถามจริง
คิดดีแล้ว
ผมไม่คิดมาอีกทีลุงคิดดีแล้วเหรอ
ลุงลุงลุงผมรู้ลุงโกหก
เขาบังคับลุงใช่ไหม
ลุงคิดดีแล้วเหรอ
ลุงเบาด้วยเอาลุง
ยัดอะไรเนี่ย
เขาบังคับลุงใช่ไหม
ยัดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแล้วประเด็น
ครับครับ
เดี๋ยวแล้ว
ใต้โต๊ะแล้วเนี่ย
ประเด็นคือเดินตามไปนะ
สามนาทีถ้าเกิดไม่ออกจากแลนด์นะครับผมอย่าให้ผมไม่เตือนนะ
โอ้ยไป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 
เดี๋ยวพี่พี่
เข้าใจทุกคนนะแต่ว่าลุงต้องเลือก
ว่าว่า
ตังคือแล้ว
ลุงคิดดีแล้วครับลุงอยู่ฝั่งนู้นนะลุง
ลุงลุงอยู่โรงเรียนครับ
สวัสดีครับสาว
ลุงไอ้เรื่องฮีโร่อะฮีโร่อะ
ฮีโร่เดี๋ยวมาฮีโร่เดี๋ยวมาเดินเบียดเหลือไว้หนึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องถามเรื่อง ถ้าเกิดลุงจะมาเล่นเล่นแก๊งเนี่ยลุงต้องมีเวลานะ
นี่ลุงมีอยู่แล้ว
ฮีโร่มีไหมอ่ะ
มีดิ
มันใจจะตอบจะตอบเทนยูโร่
ไม่มันไม่ได้สาหัสอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็อยากบอกให้ดูไว้ว่านี่แหละเวลานี้แหละ
คือการเป็นแก๊งอ่ะ
สองทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งต้องมาดอก
เวเวลาต้องนี้อยู่แล้วเวลาต้องมากขึ้นแล้วก็ต้องทำงานมากขึ้นอยู่แล้วลุงเคย
นี่คือตัวละครลับหลังป่ะเนี่ยอันนี้ใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่อันนี้คือตัวละครลับหลังใช่ไหม
ตลอด
หลังมาถึงอะไร
เนี่ยลุงอะ แก๊งอะ
โอเคลุงลุงพร้อมไหม
อะไรนะ
ลุงพร้อมหรือเปล่า
พร้อมดิ
ไปสภาเลย
นี่ไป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 เชี่ย ลุงมา ว่าไงโจ
อายุไหนทำอะไรอยู่
อยู่แลนด์กำลังเอาคนเข้าแก๊งอยู่คนไล่หล่อ
แล้วคนเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
คนเหลือสิบสอง
เอ่อสิบสองผมรอ cooldown เจ็ดวันอะป้าถ้าไม่ถ้าคนมีไม่เกินยี่สิบเดี๋ยวผมกลับเข้าไปช่วย
cooldown อะไรในบอกแค่อยู่กับม้า
เอาก็ดูจะไม่ก็ตอนนี้แก๊งมันจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่อย่างเงี้ยเลยแค่สิบสองคนน่ะ
เอออยู่แก๊งม้าไปเลยไม่เป็นไรหรอกกูเล่นเล่นเฉยคนเข้าเยอะอยู่
ไม่ผมก็กลับไปช่วยแก๊งที่ต้องการคนก่อนไงโจยังไงก็ได้โจได้หมดอ่ะ
เจ็ดเก้าสอง
สรุปจะอยู่กับม้าหรือจะอยู่กับป้าแค่นั้นแหละ
ดูก่อนว่า
น่ะดูก่อนอีกแล้วงั้นก็อยู่กับป้าอยู่กับม้าเลยดีกว่า
ได้ได้ได้
ว่าไงคนจี
อ่านนะนะผมนี่อ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักแป๊บ
One hour later.
ฮีโร่มาตอนไหนนะ
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้งเดี๋ยวก็มา
อ๋อ
อ๋อแล้วลุงขึ้นมาตอนไหนวะเนี่ย
ขึ้นมาเมื่อกี้ตั้งนานละ
มาสองคน
แล้วคือลุงต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมไหม เอ็ม จี
ว้าวเฮียอะไรวะเนี่ย
เอ็ม จี แล้วลุงต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย
เอ่อเตรียมใจพอครับลุงเพราะว่าตั้งแต่นี้เป็นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของลุงแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าที่นี่จะเหมือนกับที่ลุงเคยผ่านผ่านมาหรือเปล่าเห็นว่าผมชิวอย่างเงี้ยความจริงก็ผมก็ไม่ได้ชิวนะลุง
รู้เรื่องแล้วลุงต้องไปแนะนำตัวให้คนในแก๊งรู้จักอยู่
ถูกต้องครับลุงสี่ทุ่มครึ่งหลังสี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวไปดอกเลยครับ
ได้ได้ได้สี่ทุ่มครึ่ง
เต็มที่นะถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งลุงไม่เต็มที่หมอออกนะ
ได้เลย
คือลุงไม่ผ่านบททดสอบนะลุง
นี่ลุงเด็กเส้นปะเนี่ยไอไอโล้นกับไอซ่ามันมาตั้งนานแล้วมันทำบททดสอบไปตั้งเยอะมันยังไม่ได้เข้าเลย
ไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้ไม้ไอ้ไม้จัตวาอะไรไม่รู้ไม้โท
อ๋อ
ไอ้คนเออไอ้อะไรวะ
อ๋อมันยังไม่ทำบททดสอบนี่ใช่ป่ะ
เออมันยังไม่ได้ทำเลย
ไอ้โล้นซ่ามันแค่มาเรียนเฉยๆใช่ป่ะ
เออเราทำความเรียนแต่มันบอกว่ามันรู้จักอะไรเงี้ย
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ได้ครับ
พูดเพราะเลยพูดกูแม่งเสียงอย่างดังหันไปได้ครับเฉย
เรียบร้อยครับ
ครับแป๊บนึงนะครับ
ผมหล่อไหมครับสภา
ใช้ได้
ไม่ลุงให้เขามีอนาคตดีกว่าให้น้องผมไม่ได้มีอนาคตเนี่ย
ไง เอ็ม จี ลุงเอารูปลุงตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาตั้งไง
สมัยหนุ่มๆนี่
ใช่
แล้วลุงต้องยืนคิดชิดขนาดเขาไหม
เอาเขาขอดูบัตรประชาชนไม่ใช่หรอ
ก็ยืนดูห่างๆก็ได้เออเนี่ยมือจะจับกันอยู่แล้วอ่ะลุง
ได้ยินไหมเนี่ยเขาพูดอะไรได้ได้ได้ยินไหมเนี่ยหรือว่า
ไม่ครับ
ไม่เข้าหูเลย
ค่าเข้าสองหมื่นครับ
เข้าสองหมื่นครับอันนี้โอนได้ไหมครับหรือไงครับ
กดก็ได้ครับมีตู้
อยากรู้ชื่อเขาบอกจะโอนนี่เย้ เหลี่ยมชิบหายตู้อยู่ใกล้เนี่ย
เอาเฮ้ย
รถคันนั้นยังอยู่นะเว้ยมาที่เดี๋ยวผมยิงไม่ไงเดี๋ยวกระทืบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเนียนเนี่ยทำ
ไหนวะข้างไหนยังอยู่วะ
ไม่รู้ดิ
สตอรี่แก๊งอื่นอะมีมีไม่เราไม่มี
ข้างไหนวะไอเอ็กอะนะ มันตามเราเหรอ
มันเนียนที่ไหนมันอยู่พุ่มไม้เหรอ
เออว่ามันมันใครอ่ะเมื่อกี้ก็ใช่นี่เมื่อกี้ก็มันก็ขี่มากับเราอ่ะ
มันไล่แทงลุงไงเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เอาแล้วแน่นอนเฮ้ยไอ้เหี้ยเดลิเวอร์ไปไหนหมดวะเนี่ยหายละแป๊บนึงกูโดนโจรว่ะเป็นร้อยอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้ลุงต้องเข้าวอร์แม่หรือไง
อย่างไรครับลุง มาไปเหอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เว้ย
น้ำมันรถไม่มีไอ้เหี้ย
ชิบหายละ
เฮ้ยมึงมึงมานี่ได้ป่ะหลังแลนแดงได้ป่ะ
ล้างล้างน้ำ
ท่อน้ำโอเวอร์ท่อน้ำโอเวอร์บอก
ท่อน้ำโอเวอร์ท่อน้ำโอเวอร์ โจรโดนโจรโดนโจร
มันมีปืนมันมีปืน